และในคลิปวิดีโอนี้ผมต้องเอาชีวิตรอดบนเกาะสวรรค์1วัน1คืน วิธีการเอาตัวรอดก็คือการหาเก็บฟืนหรือว่าเก็บพวกไม้ เพื่อนำมาเป็นเชื้อเพลิงทำกองไฟ และท่อนไม้เอาไว้ทำรั้วล้อมรอบเต็นท์หรือว่าที่นอนที่เราอยู่ ในเวลากลางคืนก็จะมีพวกปีศาจกวางเข้ามากวนเรา แต่ครั้งนี้ผมได้รับภารกิจมอบหมายจากในหมู่บ้าน ให้ผมไปตามหาเด็กหรือว่าคนหาย เขาไปตั้งแคมป์ในป่ารอบกองไฟ2คน แล้วหายตัวไปเป็นปริศนาหรือว่าโดนจับตัวไป มาดูกันว่าผมจะสามารถทำภารกิจครั้งนี้ได้หรือเปล่า ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปเริ่มดูกันเลยครับ มาครับทุกคนตามต้นคลิปเลยนะเนื้อเรื่องก็จะเป็นประมาณนี้เลยวันนี้ ผมมาแปลกไหมล่ะก่อนอื่นก็ต้องทำการเปลี่ยนชุดก่อนนะครับนะเพื่อจะไปหาเด็กที่หายตัวไป นี่คือชุดนักสำรวจหรือนักผจญภัยออกตามหาเด็กกลางป่า หรือว่ากลางเกาะสวรรค์นั่นแหละปาทุกคนเริ่มเกมกันมาแล้วมาแล้วเรานั่งเฮลิคอปเตอร์มานะทุกคนนะแล้วก็มาลงตรงที่กลางเกาะสวรรค์เลยนะมาถึงที่ประจำการหรือเริ่มภารกิจแล้วนะทุกคนนะทำการหยิบเอากระเป๋าสะพายไปเลย ในกระเป๋าก็จะมีพวกเต็นท์นอนนะทุกคนนะไปลงไป โอ้สูงชิบหายนึกว่าไอตัวเฮลิคอปเตอร์มันจะจอดลงต่ำกว่านี้โอ้โหแต่เป็นชีวิตจริงนี่ขาหักไปแล้วเนี่ยตรงด้านล่างนี่คือมีกิ่งไม้ด้วยนะเดี๋ยวขอวางกระเป๋าก่อนอันดับแรกเลยนะทุกคนนะก็ต้องทำการเก็บพวกไอ้เจ้ากิ่งไม้มาก่อนนะทุกคน Free Fire ครั้งนี้มาแปลกไหมล่ะทุกคนนะมีช่องผมคนเดียวเลยที่ทำอย่างนี้ คิดว่าบริเวณนี้น่าจะโอเคแล้วนะผมก็จะเอาเต็นท์มากางไว้เลยไอ้เต็นท์ตรงนี้เป็นจุด checkpoint นะทุกคนนะเราต้องมารวมกันเอาชีวิตรอดหรือว่ามาเอาตัวรอดบริเวณตรงนี้เลยนะในกระเป๋ามันมี2เต็นท์นะทุกคนนะเต็นท์หนึ่งก็เอามาวางไว้บริเวณตรงนี้แล้วกันโอเค วางไว้ข้างๆกันอย่างเงี้ยแล้วก็มันมีให้ตกแต่งด้วยนะทุกคนนะบริเวณภายในตรงเต็นท์น่ะมันมีให้ตกแต่งตรงพื้นแล้วก็พวกเตียงนอนเดี๋ยวขอตกแต่งก่อนนะนี่เลยครับทุกคนครับเรียบร้อยแล้วครับทำการปิดแต่งให้มันโอเคขึ้นกว่าเดิมแล้วก็มีเต็นท์กันแดดกันอะไรไว้ด้วยเอ้ยไม่ใช่เต็นท์นี่เป็นร่มกันแดด เตียงหนึ่งจะสามารถนอนได้2คนนะทุกคนนะและอีกเตียงหนึ่งก็จะมีแค่เตียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะตกแต่งได้ประมาณนี้แล้วก็ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นแบบกองไฟเนาะจะต้องไปหากิ่งไม้มาทำเพิ่มด้านหน้านี้เป็นเหมือนป้อมปราการทุกคนเดี๋ยวผมขอวิ่งไปดูก่อนนะมันสามารถเข้าไปแอบได้หรือเปล่าโอ้โหประตูมันปิดไว้นี่หว่าถ้าเกิดประตูไม่ปิดนี่คือเก็บเอาเต็นท์นอนออกแล้วก็มานอนในนี้เลยเนี่ย ถ้าเข้าได้ก็คือโอ้โหแบบปลอดภัยอ่ะจากตอนกลางคืนอ่ะผมลืมบอกทุกคนเลยว่าในตอนกลางคืนนี่มันจะมีแบบสิ่งที่น่ากลัวมานะทุกคนนะแต่ว่าในช่วงตอนเช้านี่คือเราต้องรีบทำภารกิจในการหาฟืนหรือว่ากางเต็นท์เนาะทุกคนแล้วก็ส่วนสำคัญก็คือตามหาเด็กกลุ่มวัยรุ่น2คนที่หายตัวไปจากในกลางป่านั่นแหละ แต่ตอนนี้ขอทำการกลับมาตรงเต็นท์เราเหมือนเดิมดีกว่านะกระเป๋าตัวนี้คือสำคัญเลยเดี๋ยวโอ้โหกดกระโดดบ่อยชิบหายผมกดผิดทำการเก็บเอากระเป๋านะทุกคนแล้วก็เอาไปไว้ข้างในตรงเต็นท์ดีกว่าคิดว่าน่าจะปลอดภัยที่สุดเอาตรงนี้เป็นเต็นท์เรานะเพราะว่ามันมีเตียงเดียวสำหรับเราวางไว้ตรงนี้เลยส่วนไอ้2เต็นท์นี่คือต้องไปหาเด็กวัยรุ่นที่ว่าหายตัวไป2คนนะทุกคนนำกลับมาไว้ที่นี่เนื้อเรื่องในคลิปนี้ก็ไม่ยากเลยนะทุกคนนะโอ้โหเดินติดเต็นท์แต่ผมขอเดินสำรวจก่อนบริเวณตรงนี้ทำไมมันไม่มีน้ำเลยวะบริเวณแถบๆตรงนี้คือน้ำไม่มีเลยแห้งแล้งชิบหาย ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งด้านหน้าก็จะเป็นเหมือนแบบต้นไม้ เป็นต้นไม้อะไรไม่รู้นะ น่าจะเป็นแบบต้นไม้ใหญ่เลยนะ เดินฟาร์มของได้ปกติเลยนะทุกคนนะอันหลักๆเลยก็คือแบบฟาร์มพวกกิ่งไม้ท่อนไม้ แล้วก็อันดับรองๆก็คือฟาร์มพวกปืนนะ ปืนมันก็จะ drop ตามบ้านเหมือนแบบโหมดจัดอันดับปกติเลยนะทุกคนไอ้พวกปืนเนี่ยเดี๋ยวขอเก็บพวกนี้ก่อนนะ เก็บเอาไว้เป็นเชื้อเพลิงทุกคนเก็บเอาไว้เป็นฟืน ด้านหน้าอีกหนึ่งเป็นกิ่งเล็กๆนะทุกคนเก็บง่ายทำการเก็บไป ด้านหน้าอีกอันนึงวิ่งมาเก็บ เก็บให้หมดอะทุกคน ถ้าเราไม่มีไม้เก็บ เราก็ไม่สามารถทำรั้วล้อมรอบได้นะไอ้รั้วที่เราต้องทำขึ้นคือมันเอาไว้กันปีศาจกวางหรือตัวอะไรไม่รู้ในป่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตก map เฮ้ยอะไรวะ map bug ทุกคน map bug เล็กน้อยไม่เป็นไรเมื่อกี้ก็เก็บไม้ไปแล้วบริเวณตรงนี้เป็นหินมันเก็บไม่ได้แหละหินเอาไว้ตกแต่งเดี๋ยวผมขอทำการกลับไปตรงที่เต็นท์เหมือนเดิมก่อนอันดับแรกและส่วนที่สำคัญคือเอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปกดปุ่มนอนทำไมเนี่ยเดี๋ยวกดผิดทุกคน อันดับแรกก็คือทำการแบบจุดไฟไว้เลยนะเพราะว่ามันช่วยป้องกันไม่ให้ปีศาจกวางในตอนกลางคืนไม่สามารถเข้ามาบริเวณตรงเต็นท์เราได้นะทุกคนคล้ายๆ map 99 วันนั่นแหละแต่อันนี้ผมย่อเอามาไว้ในเกม Free Fire นะแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะเล่น map นี้นะทุกคน map นี้คือไม่ได้เปิดให้ใครเล่นแบบสาธารณะนะทุกคนเป็น map beta สร้างขึ้นมาทดลองให้ผมลองถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูนี่แหละมางั้นก็แสดงว่าคนดูก็อดเข้ามาเล่นเลยดิ ไม่เป็นไรนะทุกคนไม่ต้องเสียใจไปด้านหน้ามีบ้านไม้สีแดงไม่รู้ว่าข้างในจะมีปืนหรือว่ากระทะหรือว่ามีดอะไรให้เราได้เอาไว้ป้องกันตัวหรือเปล่านะเดี๋ยวขอไปดูก่อนจ้าเอ๋โอ้โหว่างเปล่าเลยบ้าน เราน่าจะต้องได้เดินเข้าเมืองทุกคนนะอยู่บริเวณโรงสีเลยมาโอ้โหมันเปลี่ยนเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งว่ะ มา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 ไม่ใช่ว่าจะเอาชีวิตรอดในตอนกลางคืนอย่างเดียวนะทุกคนเนาะตอนเช้าก็จะมีศัตรูนั่นแหละศัตรูเหมือนแบบในโหมดทั่วไปโหมด rank นั่นแหละทุกคนด้านหน้ามีศัตรูทุกคนเห็นไหมนั่นน่ะบริเวณฝั่งนู้นอุ้ยมีหมวกเก็บหมวกก่อนทุกคนโอ้โหเดี๋ยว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 ศัตรูเยอะเลยทุกคนเอาปืนยิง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 ปืนเก็บได้พร้อมหมวกเมื่อกี้แหละยิงไปยิงไปยิงไปโอ้โหผมจะมาหยิบหมวกหยิบปืนทีเดียวมันมาแย่งว่ะปืน M4 ตัวนี้ได้มาจากกองศพศัตรูเลยทุกคนนะโอ้โหกระสุนก็มีจำกัดด้วยทุกคนหมดแล้วหมดเลยนี่หว่าโอ้ยต้องกลับมาเป็นปืนพกเหมือนเดิมอ่ะยิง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 ศัตรูพวกนี้เป็นชาวบ้านที่เขามากั้นเราไว้ไม่ให้เราไปหาเด็กหรือว่ายังไงก็ไม่รู้ทุกคนนะตามเนื้อเรื่องยิงมันไปก่อนทุกคนทำไมมันยิงหัวยากจังวะทุกคน damage เขาแค่ละ20นี่ไงเขาหัวอยู่โอเคน็อกไปหนึ่งโอ้โหเยอะชิบหาย ในนี้ศัตรูบางตัวก็จะมีปืนหรือว่ามีอาวุธไว้ป้องกันตัวแต่ว่าบางตัวก็ไม่มีก็คือวิ่งหนีเราเลยเอ้ยใครยิงวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป้าไปเล็งอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวที่มันมีปืนก่อนดิ ยิงเราทำไมยิงเราทำไมโอ้โหมีหมวกครบเอ้ยย่อด้วยแบบไม่ย่อให้ครับยิงเลยไม่ต้องย่อให้ครับยิงเลยยิงเลยโอเคน็อกไปหนึ่งยิงไปอีกสอง โอ้โหมีลูกซองด้วยใช่ไหมน่ะมีลูกซองแต่แอบเก็บเอาไว้ว่าศัตรูเดี๋ยวผมขอทำการวิ่งหาดูบริเวณตามบ้านตามของในนี้ก่อนนะเผื่อมันมีแบบกลุ่มวัยรุ่น2คนที่สูญหายไม่มีว่ะนึกว่าจะโดนเอามาขังไว้ในนี้ มีไหมเอ่ยมีไหมเอ่ยน่าจะไม่มีนะทุกคนบริเวณหมู่บ้านนี้โอ้โหปืนลั่นเปลืองกระสุนส่วนด้านหน้ามีรถทุกคนทำการขับรถไปเลยโอ้โหรถที่เขาเอามาให้เราทำไมมันอืดจังวะทุกคนรถจิ๊บรถทหารนะทำไมมันขับช้าจังด้านฝั่งนี้เป็นทางที่เขากั้นไว้ แสดงว่าเกมมันจงใจให้ไปทางนี้เลยทุกคนมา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  ไม่รู้ว่าด้านหน้าจะเจอศัตรูอีกหรือเปล่านะแต่ขอพันยาเพิ่มเลือดไว้ก่อนโอ้โหเลือดเกือบหมดนะฆ่าศัตรูก่อนหน้านี้เดี๋ยวนะมาถึงครึ่งทางอุโมงค์มีก้อนหินมากันเอาไว้ทุกคนทางตันว่ะมีทางเดียวด้านล่างสะพานทุกคนไปลง โอ้โหเดี๋ยวนะสะพานแค่นี้เองไฟไหม้รถเลยทุกคนหนีก่อนหนีก่อนเดี๋ยวรถระเบิดกลัวมันจะไม่เหมือน map Free Fire ปกติทุกคนนะกลัวรถระเบิดแล้วเราแบบตายไปด้วยไม่ใช่อะไรหรอกทุกคนเรามาไกลถึงเพียงนี้แล้วอุ้ยด้านหน้าเหมือนมันเป็นเต็นท์เลยว่ะใช่ไหม เต็นท์ที่เขาแบบมาแคมป์กลางป่าอะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวขอวิ่งไปใกล้ๆก่อน ว่าจริงด้วยมีของมีอะไรวางไว้นี่ไงมีกองไฟ แล้วก็มีพวกของไม้อะไรเล็กๆไม่รู้นะมีโคมไฟด้วย ส่วนด้านข้างกองไฟก็จะมีพวกเทียนอันนี้กล่องนมหรือเปล่าแล้วก็หม้อหรือปลากระป๋องวะน่ะ คือเราต้องมาตามสถานที่เดินสำรวจตรวจเช็คให้หมดไงเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเบาะแสคนหายอยู่ที่ไหนด้านหน้ามีป้ายนี้ว่ามันเขียนว่าอะไรตัวสีแดงแดง คนที่หายตัวไปก็คือเคลลี่กับแม็กซิมเนี่ยทุกคนดูจากรูปแล้วเอ้ยสองคนนี้มาทำอะไรกันในป่าแล้วก็มาหายตัวไปเนี่ย ไม่มากันเยอะๆว่ามันจะได้ปลอดภัยบริเวณด้านหน้าเหมือนจะเป็นบ้านทุกคนเราขอทำการวิ่งไปก่อนนะคือตาม map มันก็จะกว้างเลยทุกคนนะแต่ว่ามันแบบให้เดินไปตามเส้นทางที่เกมกำหนดเอาไว้นะนี่ไงประกาศคนหายอีกแล้ว มีคนหรือเปล่าหรือว่ายังไงโอ้โหด้านหน้ามีประตูล็อกเอาไว้ด้วยข้างหลังนั้นมีอะไรทำไมมีแสงม่วงๆวะ บ้านอะไรไม่รู้เป็นคฤหาสน์เอ้ยมีคนด้วยนี่หว่าเอ้ยลุงลุงลุงอะไรวงสีเหลืองๆอ๋อมันให้ไปพูดคุยลุงเขาพูดว่าเราเริ่มจะอยู่แถวๆนี้ไม่ได้แล้วเนื่องจากบริเวณหมู่บ้านด้านล่างตรงฝั่งภูเขาหน้าผามีกลุ่มพวกแม่มดที่จับคนไปบูชายัญในแต่ละปีถ้าไม่มีเด็กเขาก็จะจับคนในหมู่บ้านมาแทนลุงก็เลยกลัวเลยทำเป็นประตูกรงเหล็กตัวนี้กั้นเอาไว้ส่วนเราก็ตอบหรือว่าพูดกับลุงไปว่าช่วยเปิดประตูให้หน่อยเพราะว่าเราจะไปช่วยคน โอเคพูดแค่นี้โอ้ด้านหน้าประตูเปิดให้แล้วเว้ย ไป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 ด้านหน้าเป็นเมืองแม่มดเหรอโอ้นึกว่าจะประตูมันจะปิดเอง ลุงแกคงไม่ปิดประตูขังเราไว้หรอกนะเรามีแค่ปืนทุกคนนะที่เป็นอาวุธเดี๋ยวขอลงจากภูเขาหน้าผาตรงนี้ก่อนตามที่ลุงแกบอกนะ เมืองแม่มดงั้นเหรอไอ้พวกแก๊งบูชายุงเหรอเดี๋ยวไอ้พวกแม่มดมันจะเจอกระสุนเดี๋ยวขอเดินเข้าไปข้างในเอ้ยโอ้โหเข้ามาข้างในแล้วโอ้โหท้องฟ้าเปลี่ยนสีเลยทุกคนด้านหลังเป็นพระจันทร์สีแดงซะด้วยอ้าวเปลี่ยนเป็นบุคคลที่หนึ่งงั้นก็สวยครับโอ้โหด้านหน้ามีอะไรยิงไปอีกทุกคนนะศัตรูด้านหน้ามาอีก มันจะมาก่อกวนไม่ให้เราเข้าไปงั้นเหรอแต่เอาจากตามในตัวเกมมันก็จะเป็นบอทนั่นแหละทุกคนนะแต่ว่าแบบมันมาก่อกวนเราเหลือเกินตอนนี้ทุกคนทำการยิงไปก่อนโอ้โหเป้ามันก็ไม่ค่อยล็อกให้ด้วยนะทุกคนนะน็อกไปหนึ่งตัวมาอีกไหมเอาได้ไงสองตัวเลยยิงไปเข้าหัวเลยนะเดี๋ยวขอทิ้งกระสุนก่อนทุกคนมันวิ่งช้านะมันหนักสำหรับคนที่ดูคือไม่ต้องจับผิดเลยนะว่า Free Fire มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอทุกคนนะผมได้ทำการเนรมิตหรือว่าสร้างมันขึ้นมามันก็เลยเป็นอย่างนี้โอ้โหเข้าหัว อีกตัวเดียวครับยืนทำอะไรเอ่ยโอ้โหต่างคนวิ่งซ้ายวิ่งขวาหน้าหลังเลยล้มไปอีกหนึ่ง เดี๋ยวหลบหลังต้นกล้วยเหรอหลบหลังต้นกล้วยเหรอ อุ้ยว่าจะเล็งหัวโอเคน็อกไปหนึ่ง headshot เมื่อกี้วิ่งเข้าอุ้ยมีศัตรูผมมันไปตรงนู้นเร็วจังวะโอเค มาน่าจะศัตรูไม่มีแล้วนะทำการพังประตูไปเลยทุกคนนะกระสุนมีจำกัดเราต้องใช้ให้เป็นประโยชน์นะไม่รู้ว่าด้านในอุ้ยด้านในมี skill ลิงทุกคนไม่รู้ว่าข้างในจะมีศัตรูหรือว่าตัวอะไรมาอีกหรือเปล่านะยิงไปก่อนยิงประตูทำลายไปก่อน มีไหมเอ่ยห้องนี้ว่างเปล่าวะไม่มีอะไรมีชั้น2นะทุกคนนะทำไมห้องมันซับซ้อนจังวะด้านบนก็มีกล่องเอามากันเอาไว้ขึ้นไม่ได้อย่างกับเขาวงกตเลยทุกคนนะส่วนแบบข้างในก็แบบมันไม่ค่อยสว่างด้วยยิงไปอีกยิงด้านบนไปอีกมีอะไรหรือเปล่าเอ้ยแม็กซิมนี่ว่ะเฮ้ยมาโดนขังอะไรในนี้เนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวทำการต้องทำลายประตูก่อนทำลายโอ้กระสุนหมดเปลี่ยนปืนยิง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 โอเคยิงตรงนี้ไปอีกอ่ะแม็กซิมมาช่วยละโอ้โหกระสุนไม่เหลือแล้วเนี่ยเฮ้ย โอ้โหไม่ต้องเสียใจตามออกมาเหลืออีกคนเดียวเหลืออีกคนเดียวเคลลี่เคลลี่อยู่หรือเปล่า ด้านหลังน่าจะไม่มีนะ ห้องนี้หรือเปล่าเนี่ยที่ยังไม่ได้เปิดยิงไปก่อนโอ้กระสุนเหลือ2นัด โอ้โหข้างหน้าในห้องมี TNT มีถังแดงด้วยระมัดระวังนะครับนะต่อสายโอ้โห TNT ยิ่งกว่าไม้คราฟอีกอันใหญ่ก็มีทำการเดี๋ยวทำการตัดสายออกก่อนไอ้ที่มัดอยู่ตรงเนี้ย ตัดออกโอเคตัดออกแล้วทำไมมันสว่างขึ้นวะเฮ้ยสงสัยมันไม่ใช่เชือกนั่นนะเฮ้ยเป็นเวทมนต์เหรอวะ สงสัยเคลลี่โดนสายสิญจน์มัดไว้ทำพิธีกรรมทุกคน หมายถึงว่าพิธีกรรม TNT อ่ะนะทำการช่วย2คนออกมาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เมื่อกี้คือจากฟ้ามืดๆตอนนี้สว่างเลยว่ะเหมือนเราไปคลายมนต์คาถามันเนี่ยเราไอ้พวกแก๊งบูชายุงหลังจากนั้นก็อุ้ยมันไม่ตามมาเหรอวะนึกว่า2คนนั้นที่เราช่วยออกมามันจะเดินตามมานะไอ้เคลลี่กับแม็กซิมอ่ะไม่เป็นไรไปหาลุงดีกว่านะประตูยังเปิดไว้นึกว่าแบบกลับมาประตูปิดไว้นะ โอเคลุงแกก็ยังยืนอยู่ที่เดิมเอาเฮ้ยเข้ามาข้างในประตูมันวาร์ปมาตอนไหนวะเนี่ย แล้วเราก็ต้องพา2คนนี้กลับไปตรงที่เต็นท์เราเหมือนเดิมนะไปครับชิวๆถือว่าช่วยเสร็จแล้วนะป้ายเอาออกเลยละเราช่วยเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้คือพระอาทิตย์มันก็ใกล้จะเริ่มตกมาเรื่อยๆแล้วนะทุกคนอย่าให้มันมืดกลางทางก็พอนะไม่งั้นมันจะมีแบบพวก monster วิ่งไล่อีกนะไอ้พวกหมาป่าพวกไอ้กวางปีศาจอะไรประมาณเนี้ยส่วนตรงนี้คือรถที่เราขับลงมาเหรอวะโอ้มันขึ้นสนิมหรือว่าไฟไหม้วะเนี่ย แล้วมันจะขึ้นไปยังไงทีเนี้ยกลับทางเดิมด้านหลังนี่ไปได้ไหม โอเคมีภูเขาเดินขึ้นไปได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่กลับไปตรงบริเวณโรงสีที่เดิมอ๋อมันมีทางให้อยู่นี่หว่าโรงสีมีสังกะสีล้อมรอบว่ะทุกคนเคยเห็นหรือเปล่าวะเนี่ย ไปครับตอนนี้รีบกลับไปตรงจุดตรงที่เต็นท์เราเหมือนเดิมเลยครับเพราะว่ากลัวมันจะค่ำก่อน มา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 ก็จะถึงเต็นท์ละด้านหน้าอุ้ยมีกิ่งไม้นี่หว่าเดี๋ยวขอเก็บไปก่อนละกันทุกคน สวยเก็บแล้ววิ่งทุกคนเดี๋ยวมันจะมืดก่อนบางจังหวะในคลิปนี้ผมจะตัดให้มันแบบว่ากระชับมากยิ่งขึ้นนะเพราะว่ามันจะได้ไม่นานคือผมเล่นนี่เป็นชั่วโมงนะเนี่ย ก็จะวิ่งไปตรงนู้นตรงนี้ได้แมปก็โคตรกว้างเลยทุกคนนะตอนนี้ก็เอาไม้มาเป็นที่ดาง ที่ดางคืออะไรวะที่ห้อยแล้วก็เอาพวกเศษไม้แบบขอนไม้ขนาดใหญ่ที่เราเก็บมานะแล้วก็เอามากั้นไว้บริเวณล้อมรอบนี่เลยนะเดี๋ยวผมขอทำการแบบกั้นล้อมรอบนี้ก่อนนะทุกคน เรียบร้อยฮะเวลาในคลิปคือแป๊บเดียวคือผมกว่าจะวางแบบล้อมรอบบริเวณแถวๆนี้ได้นะเนี่ยเอาเฮ้ยเดี๋ยวนะลืมสังเกตมันมาตั้งแต่ตอนไหนวะเนี่ย ตอนนี้ที่พักของเราก็รู้สึกปลอดภัยมากขึ้นแล้วนะครับนะเดี๋ยวขอกลับเข้าไปด้านในก่อนไอ้ในกระเป๋ามันมีที่เรียกเฮลิคอปเตอร์ด้วยทุกคนนะกดใช้ได้หรือเปล่า กดไม่ได้ว่ะเสียดายครับผมเราต้องรอไปอีกหนึ่งคืนนะมันไม่สามารถมาในตอนกลางคืนได้เอ้ยอะไรเป็นจุดเหลืองๆแม็กซิมกับเคลลี่มันบอกว่าพวกเรารู้สึกหิวช่วยหาอาหารป่ามาให้เรากินหน่อยไอ้พวกเห็ดนะโอ้โหแล้วคือต้องแบบออกไปหาเห็ดอีกเอามาย่างให้ไอ้พวกนี้กินโอ้โหเอามันมาแล้วมันเป็นภาระอีกไหมเนี่ย แถมไอ้บริเวณแถวๆนี้มันก็ไม่มีเห็ดด้วยนะเราต้องวิ่งเข้าไปในป่าอีกตรงนึงอ่ะ ด้านหน้ามีนะมีเห็ดอยู่นะ มันเรืองแสงอยู่ทุกคนทำการเก็บมันไปเลยนะครับนะภารกิจตัวนี้มันให้เรามาเก็บเห็ดเฉยๆนะทุกคนนะมันไม่ได้บอกว่าต้องเอาไปกี่อันเท่าไหร่เท่าไหร่งั้นเก็บพอไปสัก 3-4 อันแค่นั้นก็พอละมั้ง ด้านหน้าอันสุดท้ายพอ มันมีหลายอันอยู่อุ้ยเดี๋ยวนะ ด้านหน้าชัดเจนมันมายังไงวะเนี่ยเดี๋ยวนะมันยังไม่มืดเลยเดี๋ยวโอ้พูดยังไม่ขาดคำมืดละ อะไรวะเนี่ยทุกคนนะในตอนกลางคืนคือไอ้พวกนี้มันจะมีอิทธิพลมากเลยนะ เพราะว่ามันจะฆ่าเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวโอ้โหไปกดวิ่งหามันยังไงล่ะทีเนี้ย มันมาไหมเอ้ยเหมือนมันขยับมามันมาจริงด้วยทุกคนเดี๋ยวหันจอวิ่งวิ่งวิ่งกลับที่พักเหมือนเดิมไปครับผมด่วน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 อย่าให้มันเป็นตาแดงนะทุกคนนะสังเกตง่ายๆเลยว่าถ้าเกิดมันยกมือหรือว่าตามันแดงนี่คือมันจะวิ่งไล่เราเร็วขึ้นนะ นั่นไงด้านหน้าใช่ไหม มันต้นไม้หรือว่าอะไรวะน่ะมันน่าจะใช่ตัวมันแหละทุกคนทำการวิ่งอ้อมไปแล้วกันเดี๋ยวเหมือนมันเดิน ว่ามันเดินไปเดี๋ยวไม่ได้กลัวว่ามันจะไปทำร้ายแม็กซิมกับเคลลี่นะคือเราจะกลับไปที่เดิมยังไงอ่ะอยู่หรือเปล่าไปเข้ามาข้างในปิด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 เอาไม้ใช้ไม้ที่เหลือปิดมันไว้โอเค น่าจะปลอดภัยแล้วนะโอ้โหไอ้พวกนี้ก็นั่งรอด้วยเอาเห็ดไปย่างได้ไหมเอาห้อยไว้ก็รอให้เห็ดมันสุกแล้วกันนะเอามาไม่ต้องล้างเห็ดนะเนี่ย เมื่อกี้ตอนที่เราเดินมามันอยู่ตรงโอ้โหเห็นละด้านหน้าเลยทุกคนทำไมมันลูกตามันใหญ่จังวะ โอ้โหเห็นเป็นตัวเลยครับ เอ้ยเดี๋ยวไปกดโดดทำไมเราโอ้โหเดี๋ยวมันตาแดงเดี๋ยว เข้าบ้านโอ้มีจุดสีเหลืองอีกอ๋อต้องเอาไปเห็ด โอ้ลิ้นพันหมดเราต้องเอาเห็ดไปให้มันทุกคนอ่ะเอาเห็ดไปให้มันไปเหยียบจุดเหลืองโอเคโอ้โหวับเข้าไปข้างในบ้านละ อือหือเหมือนมันจะอะไรเนี่ยไอ้เจ้าปีศาจกวางหรือแกะไม่รู้เดินไปหาเฮ้ยเดี๋ยวนะ โอ้โหใส่หูฟังเสียงสะดังเลยทุกคนตกใจ มีใครสะดุ้งบ้างหรือเปล่าเนี่ยทุกคนโอ้โหแม้แต่ผมยังตกใจเลยโอ้โหมันอยู่ข้างนอกนะมันไม่สามารถเข้ามาได้งั้นก็รอให้มันเช้าแล้วกันไม่รู้ว่านานเท่าไหร่ตัดต่อไปโอเคครับผมรอประมาณ3 นาทีในชีวิตจริงนะกว่ามันจะเช้าเอ้ามันเช้าแล้วทำไมมันไม่หายอะเกมบั๊กเหรออ๋อเอ้าไปละแสดงว่าก่อนหน้านี้มันยังเช้าไม่สุดทุกคน มันหายตัวไปละเหลือแต่ควันอะไรไม่รู้มันหายไปเพราะมันไหม้หรือยังไงอะเป็นไงบ้างว่าไอ้2ตัวนี้ยังนั่งที่เดิมเกือบลืมเลยเปียวกระเป๋า โทรหาด่วนเรียกหากดใช้โอเคได้ไหมได้ไหมได้ไหมไม่ต้องรอนานกดใช้แล้วมันมามาจริงด้วยโอ้โหไอประตูด้านหน้าเราที่มันเป็นกำแพงพัง แล้วก็เข้าไปจุดสีเหลืองใช่ไหม เออว่ะจริงด้วยมันมาละพากันไปแล้วเออจบแล้วทุกคนสุดยอดครับผมถือว่าภารกิจครั้งนี้สามารถทำได้เอาจอดำอ๋อมันเด้งออกจากเกม ก็ถือว่าคลิปนี้นะทุกคนนะผมสามารถทำภารกิจหาไอ้เจ้าเด็กที่มันหายตัวไปได้สำเร็จนะทุกคนอยากให้มีคลิปสนุกหรือว่า map อะไรสนุกแบบนี้อีกก็กดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับนะบอกแล้วว่าคลิปนี้แปลกตาแล้วก็สนุกแน่นอน ผมจะไม่ทำให้คนดูผิดหวังนะครับนะแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมนะครับนะกดติดตามช่องผมไว้เพราะว่าคลิปสนุกแบบนี้มีอีกเยอะเลย เพราะว่าผมลงคลิปทุกวันอังคารวันพฤหัสแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์เด้อก่อนจากกันทุกคนขอบคุณทุกคนที่นั่งรับชมรับฟังกันมานะครับนะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะไม่รู้ว่าคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะแต่ว่าไม่ spoil แล้วกันบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ
สนใจลงโฆษณากับช่อง OVER TD ติดต่อมาที่ Facebook หรือว่าแอดไลน์
ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามตรงนี้เลย นี่สุดยอด แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ เพื่อแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่ๆฮ่าๆเด็ดๆ จะได้มาดูกันนะสำหรับใครที่อยากมีรูปหรือมีชื่อข้างในนี้ นี่คือห้อง VIP สามารถสมัครสมาชิก VIP ช่อง OVER TD ได้แล้ว ราคาเพียงแค่ 20 บาทเท่านั้น แถมได้รับรางวัลฟรีๆอีก 3 อย่าง 1. คนที่สมัครสมาชิกจะได้ดูคลิปอื่นๆ หรือว่าคลิปเบื้องหลังคลิปต่างๆที่สนุกๆมีเยอะแยะเลย 2. คุณจะได้อยู่ในห้อง VIP ชื่อและรูปโปรไฟล์ของคุณจะอยู่ท้ายคลิปวิดีโอเหล่านี้ทุกคลิปเลย 3. แล้วคุณก็จะได้อีโมจิหรือว่าสติกเกอร์เพิ่มมาอีก 8 ตัวอีโมจิเหล่านี้สามารถนำเอาไปคอมเมนต์ได้ทุกคลิปวิดีโอของช่อง OVER TD ได้เลย แบบนี้เลยนะฮะ และการสมัครสมาชิกมันก็จะมี rank อีกสำหรับใครที่สามารถขึ้น Grandmaster ได้ แสดงว่าคุณคือสุดยอดตัวยงของช่อง OVER TD มันจะมี rank ตั้งแต่ธรรมดา rank bronze จนถึง rank แดง ให้คุณเก็บสะสมไปเรื่อยๆ โดยการดูคลิปผมในแต่ละวันสำหรับใครที่สนใจกดสมัครสมาชิกได้เลยสำหรับใครที่อยู่ rank สูงๆแล้วคอมเมนต์มาอวดกันด้วยนะสำหรับใครที่เล่นแอปไลน์ช่อง OVER TD มีสติกเกอร์ไลน์แล้วนะ สามารถไปซื้อมาใช้ได้ เป็นสติกเกอร์น่ารักน่ารักราคาเริ่มต้น 35 บาท มีทั้งหมด 8 ตัว สามารถเข้าไปที่แอปไลน์และสามารถไปค้นหาได้ที่ร้านสติกเกอร์ไลน์พิมพ์ว่าสติกเกอร์ OVER TD กดแปลกๆ มันก็จะขึ้นมาให้เห็นเป็นตัวแรกเลยสำหรับคนที่ขี้เกียจค้นหาคำบรรยายคลิปนี้กดไปที่ลิงก์ได้เลยสำหรับใครที่จัดมาแล้วคอมเมนต์โชว์บอกด้วยนะ